การ์ตูน Lovely Sakura ตอนวุ่นอลวนยัยแม่มดกำมะลอ EP ที่ 12
มิล่า ฉันเพิ่งมาน่ะ เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เธอไม่สบายเหรอ
แย่แล้วสัญชาตญาณแวมไพร์ของฉันมันจะทำให้ฉันควบคุมตัวเองไม่ไหวอยู่แล้ว
มิล่าทำยังไงดี ถ้าคุณซินเทียไม่หยุด มีหวัง
นี่ดูสิหรือว่ายายนั่นจะเป็นแวมไพร์
นั่นสิ ดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆ หยุดพูดนะพวกเธอ เพื่อนฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย
คุณซินเทีย คุณเสียเลือดเยอะไปแล้วนะครับ ถ้าไม่ไหวก็พอก่อน
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันอยากทำเพื่อทุกคน พ่อคะแม่คะหนูจะไม่ไหวแล้วหนูอยากดื่มเลือดจังเลย จับตาดูกันให้ดีนะคะอย่าให้ใครออกไปจากตรงนี้ เรน่าออกไปห่างๆฉันก่อนนะ
ทำไมล่ะมิล่า
ประธานนักเรียนไลท์
คามิลาอยู่นี่เองฉันมีเรื่องจะคุยด้วยพอดีไปกับฉันหน่อย ประธานนักเรียนไรคะจะพาคุณคามิลาไปไม่ได้นะคะทำไมฉันกับเขาเป็นแฟนกันทุกคนก็รู้ดีนี่
ได้ยินหรือเปล่า ประธานนักเรียนไลท์น่ะ พูดเต็มปากเต็มคำเลย
ประธานนักเรียนไรคะปล่อยฉันลงตอนนี้สัญชาตญาณแวมไพร์ในตัวฉันมันกำลังทำให้ฉันต้องการดื่มเลือดมนุษย์ ไม่ฉันไม่ปล่อย คามิลาฟังฉันนะตอนนี้ไม่มีใครแล้วถ้าเธอต้องการดื่มเลือดเธอก็ทำเถอะ แต่ว่าฉันสังหรณ์ใจไว้ไม่ผิดว่ามันต้องเกิดเรื่องเร็วเข้าเธอจะได้ดีขึ้น ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจฉันฉันทนได้ประธานนักเรียนไลท์ ทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้ แบบนั้นแหละคามิลาเขี้ยวเธอก็ไม่ใหญ่มากหวังว่ามันจะเป็นแค่แผลเล็กๆนะ ฉันน่ะไม่ได้ห่วงตัวเองหรอกนะฉันแค่ไม่อยากให้ใครมาจับผิดเรื่องของเธอถ้าเห็นแผลของฉันขอโทษนะคะประธานนักเรียนไลท์ฉันดีขึ้นแล้วเจ็บไหมคะ นี่ฉันเป็นผู้ชายนะแค่เนี้ยเพื่อคนที่ตัวเองรักทำไมจะทำไม่ได้มิล่า รักฉันงั้นเหรอคะ ใช่ คุณเทียนหอมในท่านคามิน ดูสิคะ ฉันดูซีรีส์เรื่องนี้แล้ว เหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งเลยค่ะ แหมนึกแล้วก็อดจินตนาการไม่ได้ ถึงวันที่คุณหนูคามิลาเธอมีคนรักนะคะ นี่หยุดคิดเลยคุณม่านแก้ว ถ้าไอ้ผู้ชายคนไหนมันกล้ามาทำกับลูกผมแบบนี้นะ มันตาย อ้อโอคุณพ่อผู้ห่วงลูกสาว ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยใครทำแบบนี้ลับหลังคุณพ่อฉันนะ เทียนหอมแล้วก็ เอ๊ะแต่ความจริงแล้วในท่านคามินก็รู้เรื่องนี้อยู่นี่คะ เพราะว่าแม่หมอคนหนึ่งเธอเคยพูด เรื่องที่ว่าถ้าวันหนึ่งมีล่าเจอผู้ชายที่รักเธอจริงๆ แล้วได้รับจุมพิษหรือว่าดื่มเลือดนะหรอ ก็นั่นแหละค่ะคำสาปหรือโรคแปลกๆในคืนพระจันทร์เต็มดวงนั่นก็จะหายไปโดยไม่ต้องส่งเธอไปเรียนโรงเรียนเวทมนต์ให้เสียเวลาเลย แหมก็เผื่อจะเจอคนคนนั้นที่โรงเรียนยังไงล่ะคะคุณม่านแก้ว แบบเนี้ยได้โชคสองชั้นเลยนะ ฮึฝันไปเถอะ คุณซินเทียคะอย่าร้องไห้ไปเลยค่ะ
ใช่ครับ
พอดีว่าฉันเสียใจเรื่องลูกแกะ3ตัวนั้นของฉันค่ะ
จัดการสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แล้วจัดฉากให้ดูเหมือนแวมไพร์ดูดเลือด เล่นใหญ่น่าดู
เขาเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องแปลกๆจริงๆนะหรอ ทีแรกฉันก็ไม่อยากเชื่อ แต่ที่สงสัยที่สุดน่ะคือเขาทำไปเพื่ออะไร นี่ไงนี่ไงใหญ่เนี่ยที่เขาลือกันให้แซ่ทั้งโรงเรียนว่าเป็นแวมไพร์นี่ถ้าแม่ฉันรู้เข้านะเขาต้องโวยวายแน่
ขึ้นฟ้องศาลเวทมนต์ได้ไหมเนี่ย ที่อาจารย์ใหญ่ฮัสตันส่งสิ่งมีชีวิตแบบนี้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนได้
ไม่ต้องฟ้องศาสตราจารย์ลินดาต่างหากที่พามา น่ากลัวตัวอันตราย
เอาล่ะทุกคนเงียบก่อน คามิลา เธอคงเห็นแล้วนะ ว่ามันเกิดข้อพิพาทกันในโรงเรียนของเรา
ขอโทษที่เป็นต้นเหตุทำให้วุ่นวายนะคะอาจารย์ใหญ่ฮัสตัน
นี่คามิลา เธอบอกพวกเรามาเลยดีกว่า ว่าเธอเป็นแวมไพร์หรือเปล่า แล้วอย่าโกหกล่ะ
ใช่ใช่ ฉันจะใช่หรือไม่ใช่มันก็ไม่สำคัญนะแต่มันสำคัญที่ฉันไม่ได้เป็นคนที่ทำร้ายลูกแกะพวกนั้น อ้าวเธอบิดเบือนนี่แล้วพูดแบบเนี้ยเหมือนกล่าวหาว่าคุณซินเทียเป็นคนทำ คุณคามิลาคะฉันรักสัตว์เลี้ยงของฉันจะตายฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะคะ แต่คืนนั้นเป็นคุณคนเดียวที่มีอาการแปลกๆเป็นใครก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาค่ะ ทุกคนครับผมอยากจะขอชี้แจงเรื่องนี้ ประธานนักเรียนไลท์ คืนนั้นคามิลาอยู่กับผมเธอก็แค่ไม่สบายปวดหัวนิดหน่อยไม่ได้มีอะไรอย่างที่คิดกันเลย
ไม่ฟังหรอก เป็นแฟนกันก็ต้องเข้าข้างกัน
ไม่อยากเชื่อแม่นั่นล้างสมองประธานนักเรียนไลท์ไปแล้ว
จริงๆ โรงเรียนเราก็ไม่เคยวุ่นวายแบบนี้ เพิ่งจะมีเรื่องก็ตอนที่นางมาเรียนนี่แหละ
ว่ายังไงล่ะคะคุณคามิลาเรื่องน่ะมันกำลังจะไปกันใหญ่แล้วนะคะ คุณซินเทียฉันไม่น่าไว้ใจคุณเลยคุณอยู่เบื้องหลังทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่นางเงือกอยู่ๆก็ขึ้นมาจากทะเลใช่ไหม ว้าเพิ่งจะมาฉลาดเอาตอนนี้มันจะไม่ดูช้าไปหน่อยเหรอคะ ตอนนี้ทั้งศาสตราจารย์ลินดาอาจารย์ใหญ่ฮัสตันเพื่อนของคุณแล้วก็ประธานนักเรียนไลท์ต่างต้องเดือดร้อนที่เก็บความลับไว้ให้คุณ ไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่าถ้ามีตระกูลผู้วิเศษบ้านไหนไปฟ้องร้องอาจารย์ใหญ่ฮัสตันขึ้นมาที่รับนักเรียนไม่ดูตาม้าตาเรือจะเกิดอะไรขึ้น อ้อสังเกตไหมคะว่าคุณเรน่าเพื่อนสนิทของคุณหายไป คุณหมายความว่ายังไงนะคุณซินเทีย
มิล่า มิล่าจ๊ะ เอะส่งจดหมายเรียกฉันมา แล้วไม่มาตามนัด หมายความว่ายังไงเนี่ย
อย่างที่รู้กันดีฉันน่ะเก่งเรื่องการปลุกเสกยาเข็มอาบยาของฉันก็เลยทำให้คุณเรน่าหลับได้ไม่ยากค่ะคุณทำแบบนี้ทำไมน่ะคุณต้องการอะไรชีวิตเพื่อนของคุณอยู่ในกำมือฉันนะคะฉันต้องการให้คุณไปกับฉันบอกกับทุกคนสิคะ แล้วฉันจะแก้ต่างให้ทุกคนที่เก็บความลับเรื่องของคุณจะได้ไม่เดือดร้อน
คุณซินเทียถอยออกมาก่อนเถอะครับ ถ้ายายนั่นเป็นแวมไพร์จริง ผมกลัวจะทำร้ายคุณ
ทุกคนคะเพื่อความสบายใจฉันจะพาคุณคามิลาไปที่ศูนย์ราชการเวทมนต์เดี๋ยวนี้ค่ะ ดีค่ะคุณซินเทียพาออกไปเลยไม่ได้นะ ประธานนักเรียนไรคะฉันกำลังพยายามช่วยแฟนของคุณนะ ถ้าหากว่าเธอไม่ใช่แวมไพร์จริงๆจะได้พิสูจน์กันไปเลยไงคะนี่ก็ถือว่าให้โอกาสเธอ แต่
ประธานนักเรียนไลท์ให้เธอพาไปเถอะคุณซินเทียน่ะเธอมีญาติอยู่ในศูนย์ราชการเวทมนต์หลายคน ฮ่าฮ่าฮ่าแม่หนูขอบคุณที่มาเป็นหมากให้ในเกมนี้ เก่งมากซินเทียที่เธอน่ะพามาจนได้
เรน่าฟื้นสินี่พวกแกทำอะไรเพื่อนฉัน ใจเย็นๆสิคะฉันเป็นคนทำยาให้เธอหลับฉันก็ทำให้เธอตื่นได้อยู่แล้วค่ะ อ้อคุณคามิลาคะนี่คือท่านเอลเลียตอดีตองค์จักรพรรดิองค์ก่อนในโลกเวทมนต์
สวัสดีคามิลาลูกสาวนายคามินกับมนุษย์ผู้หญิงที่มีสายเลือดพิเศษ
อะไรนะเอลเลียตจักรพรรดิองค์ก่อนในโลกเวทมนต์ฉันเคยอ่านในหนังสือประวัติศาสตร์เวทมนต์ว่าสิ้นชีพไปแล้วนี่เพราะฝักใฝ่ในเวทมนต์ดำจนโดนโค่นบัลลังก์
ฮ่าฮ่าช่างไร้เดียงสานะ ที่คิดว่าคนที่ฝักใฝ่ในเวทสายดำอย่างฉันจะตายง่ายๆ และในวันนี้แหละ ฉันได้ตัวเธอมาแล้ว อำนาจของฉันจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า
กำลังลุ้นเลยใช่ไหมคะ EP ที่ 13 ตอนหน้าจะเป็นตอนจบแล้ว อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย ถ้าเพิ่งมาใหม่และอยากเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน Lovely Sakura กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ